สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดไลค์อิโมจิใน Facebook นะคะสำหรับใครที่อยากได้ยอดไลค์พุ่งกระฉูดแบบนี้นะคะ สามารถใช้วิธีนี้ไปเพิ่มยอดกันได้เลย เว็บไซต์ที่เราใช้ในวันนี้เนาะก็คือ Spesmm นั่นเองนะคะ วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์นะคะหรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้าคลิปได้เลยเนาะและเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะคะเมื่อเข้ามาแล้วหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็จะมีหมวดหมู่และบริการให้เลือกกันเยอะมากๆเลยเนาะอ่ะวันนี้นะคะเราต้องการที่จะเพิ่มยอดไลค์อิโมจินะคะก็เลือกไปที่ Facebook ตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะเสร็จแล้วก็เลือกหมวดหมู่ของเรานะคะ หาเป็นเพิ่มยอดไลค์อิโมจิกันได้เลยนี่นะคะเสร็จแล้วก็เลือกบริการต่อกันได้เลยนะคะ เราจะเป็นแบบหัวเราะแบบนี้เนาะอ่ะเมื่อเลือกครบหมดแล้วนะคะ ให้ทุกคนกลับไป copy link นะคะหน้าโพสต์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลยนะคะนำลิงก์มาวางใส่จำนวนที่เราต้องการนะคะแค่ ห้าสิบ ก็พอเนาะเวลาเฉลี่ยของเราคือ สี่สิบหกนาทีนะคะค่าใช้จ่ายแค่ สาม บาทเองจากนั้นให้กดส่งกันเลย เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะตอนนี้นะคะ ยอดกดหัวจะกดหัวเราะของเราอยู่ที่ สามสิบหก ไลค์นะคะขออนุญาตลงนี้รอบหนึ่งนะนี่นะคะจากแค่ สามสิบหก ไลค์เองตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาเป็น เก้าสิบแปด ไลค์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วเนาะสำหรับใครที่สนใจเราแปะไว้ให้แล้วนะคะ สามารถจิ้มลิงก์ลองเข้ามาใช้บริการกันได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ